เนี่ยค่ะ วันนี้เมนูลาบไก่ เนื้อไก่สับ คั้นส้มแล้วก็หัวปีต้มค่ะ ปั้นเอาน้ำออกนะคะ บีบเอาน้ำออกแล้วก็มี เครื่องเครื่องอะไรนะข่าตะไคร้หอมกระเทียมมะแขวนตำแล้วก็มาคั่วให้แห้ง ผัดให้แห้ง แล้วก็ใส่เครื่องในใส่หนังค่ะ ผัดแห้งๆหอมๆค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าใส่รวมกันแล้วค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะมาคนลาบกัน นะคะพริกก็ใส่ไปบ้างแล้ว แล้วก็ใส่เพิ่มอีกนิดหน่อย แล้วก็ ผงชูรส เอาสักสองช้อนเนาะ แต่น้ำปลานี่ อันเนี้ย ป้าใส่เกลือกับ พริกไปนิดนึงแหละอ้าวน้ำปลาพอใส่พอประมาณ อันนี้น้ำมะนาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ
กล่องไม่เสียนะ แต่ว่าพอเสียบสายเข้าไปอ่ะ มันตัดเลย
คือเราคลุกให้เข้ากันค่ะ
สายไอ้จากจานดาวเทียมอ่ะ
คลุกเนื้อกับเครื่องในกับ พริกพริกขั่วเราเนาะพริกอะไรนะเครื่องที่ผัดนะคะ
จากจานดาวเทียมน่าจะมีปัญหา
ให้เข้ากัน นะคะ ให้เข้ากันก่อน แล้วเราก็มาชิมรสชาติ มาชิมรสชาติค่ะ แล้วเราก็จะได้เพิ่มเนาะ
ใช้จากจานดาวเทียมมีตัวเก่า เดี๋ยวค่อย
อืม
ล้างไปเลย แต่จะมีปัญหาไม่ใช่
หอม อร่อย นี่ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วที่บ้านหมด ก็เลยต้องซื้อค่ะทุกคน
อุปกรณ์
อืม
จูนอะไรเราก็มีนะ
จืดนิดนึง เหยาะน้ำปลาไป
มีช่างไหม
ความเข้มข้นค่ะ มะนาว มะนาว มะนาว
เปิด แอลอี
เก๋เก๋มาบีบมะนาวให้แม่หน่อยอะ
ดี
เอามะนาว มะนาวป้าเอาคั้น คั้นเนื้อของเขาไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่อีกเนี่ยประมาณสองลูก เดี๋ยวเอาใส่อีก โอ้รสชาติดีมากค่ะ อืมป้าดแล้วก็ไปใส่นี่นี่มีดอยู่นี่นี่
หมดดูปะ
ใส่หมดแล้วแหละ มันจะเปรี้ยวหอมไง หอมมะนาว เนี่ยค่ะ หอมมะแขวนค่ะ อ้าว อันนี้ ใส่บีบใส่เลย อันนี้เครื่องหอมเรา นี่ค่ะ
พอไหม
พอแล้ว นี่ค่ะ คลุกเนาะ มี ใบมะกรูดแล้วก็สะระแหน่ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมค่ะแล้วก็ผักชีป้อมค่ะเนี่ยค่ะ นี่คือคลุกเฉยๆนะคะคลุกไม่ต้องคั้น นะคะ เก๋มาจับกล้องมานี่ให้แม่หน่อยดิ ให้คุณผู้ชมได้ชมแบบ ว่าการลาบไก่เนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกนะคะ อืมไม่ได้ยากนะคะ
จะไปทางไหน
ยกมาเลยเนนมาดูนี่มาดูนี่นี่ยกมาเลย ไม่ต้องตัดต่อค่ะเรียวๆไปเลยค่ะอ้าวตั้งสิตั้งสินี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ลาบอันนี้ต้มค่ะต้มกระดูกนะคะ ลาบแล้วก็ต้มกระดูกในผักแก้มนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ <laughs> มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ค่ะขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ปิดเลย